ครับสวัสดีครับผมผมยิม GymAutoWrap นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าที่มีชื่อว่าสเปรย์ Plasti Dip นะครับสเปรย์ Plasti Dip คือสเปรย์อเนกประสงค์ ที่เป็นด้านในจะเป็นสีที่ทำมาจาก rubber coating นะครับเป็นยางอเนกประสงค์ไว้พ่นเคลือบวัตถุต่างๆนะครับ สามารถ พ่นชิ้นส่วน ที่ไม่โดนความร้อนเกินหนึ่งร้อยองศาได้เกือบทุกชนิดนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมานำ สินค้าตัวนี้มาประยุกต์ใช้ในการตกแต่งรถยนต์นะครับเป็นที่นิยมมากในเมืองนอกนะครับยิ่งโดยเฉพาะอเมริกา โดยเฉพาะตัวโลโก้และล้อนะครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการพ่นโลโก้ง่ายๆนะครับ ทำกันง่ายๆคุณเองก็ทำได้นะครับ อุปกรณ์ไม่มีไม่ยากเลยครับใช้แค่สเปรย์หนึ่งกระป๋องนะครับมีเทปกาวหาได้จากบ้านเราแล้วก็หนังสือพิมพ์นะครับ ในที่นี้เราก็ผม ตัดตรงกลางมาบางส่วนแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วเราก็มาแปะ ที่ตัวรถนะครับเพื่อป้องกันสี นะครับ นะครับเว้นตรงกลางไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นโลโก้เนี่ย ทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ก็พอนะครับประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มพ่นได้เลยนะครับ สีตัวนี้จะเซ็ตตัวเร็วแห้งตัวเร็วนะครับ พ่นรอบแรกก็ พ่นให้สีเขาเกาะนิดนึง เขย่ากระป๋องสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็พ่นใส่หนังสือพิมพ์ดูว่าสีเริ่มออกหรือยังถ้าสีเริ่มออกแล้วก็พ่นได้เลยนะครับ อ่าสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค นี่ก็พ่นต่อได้เลยนะครับ พ่นให้ทั่วนะครับผม พ่นให้เต็มไปทุกส่วนนะครับรวมถึงด้านขอบๆด้วยให้สีเสมอกันนะครับ จากนั้นรอให้เขาแห้งนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมา ดูกันอีกรอบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรถที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ ในบางชิ้นส่วนนะครับผม โอเคอย่างคันนี้นะครับคันนี้ก็ได้พ่นกระจังหน้าไปนะครับ กระจังหน้าก็พ่นด้วยสีดำแล้วก็ตามด้วยสี Silver Metalizer นะครับก็จะได้เป็นสี ดำเทาเมทัลลิกนะครับ กระจกมองข้างก็เช่นกันนะครับ เป็นดำเทาเมทัลลิก นะครับออก silver นิดๆนะครับ ถ้าสีดำด้านสีดำด้านก็จะประมาณนี้ นะครับผม อ่าแต่เราให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับมันจะเป็น ถ้ามองใกล้ๆมันจะออกเทาๆเงินๆนะครับแต่มองไกลๆก็โดยรวมก็จะดูเป็นสีดำ ดำเมทัลลิกออกเงินๆนิดนึงนะครับ ก็พวกนี้เนี่ยเราสามารถดูแลรักษาสีได้โดยใช้สเปรย์ เคลือบยางโดยทั่วไปนะครับหรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ สเปรย์ เอ็กซ์ วัน Plus Nano Bright นะครับเป็นซิลิโคนเคลือบยางกัน ยู วี เพื่อที่จะดูดูแลรักษาตัวสีนี้ไว้นะครับให้เขา มีอายุได้ยาวนานขึ้นเนื่องจากตัวสีเนี่ยพื้นฐานแล้วก็ทำมาจาก พวกยางพวก ตัว คล้ายๆพลาสติกหรือยางนะครับเพราะฉะนั้นตากแดดนานๆมีสิทธิ์กรอบ นะครับก็พ่นตัวนี้เคลือบไป นะครับ ทำให้สีเขาดูใหม่ขึ้นด้วยนะครับ ไปเปื้อนไปเป็นคราบด่างหรืออะไรเช็ด เปื้อนอะไรมาก็เอาตัวนี้เช็ดแล้วมันก็จะเงาขึ้นนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูดีขึ้น ให้ดีก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดตามด้วยนะครับผิวเขาจะลื่นขึ้นนะครับ เมื่อลื่นขึ้นเสร็จแล้วผิวสัมผัสก็จะ ดูดีขึ้นใหม่ขึ้นดูสวยขึ้นนะครับ อ พอดีเราพ่นกันตอนเย็นอากาศชื้นนิดนึงมันเลยแห้งช้านิดนึงนะครับถ้าเราพ่นช่วงกลางวันหรือว่าช่วง ที่มีแดดจัดๆเนี่ยสีเขาจะแห้งเร็วกว่านี้นะครับ ก็ ไม่ไม่นานนะครับไม่ไม่กี่สิบนาทีก็แห้งนะครับเมื่อแห้งแล้ว มันจะ หลุดออกมาเป็นแผ่นๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ แต่ต้องรอให้แห้งสนิทกว่านี้นิดนึงนะครับ เมื่อสีเขาแห้งแล้วเขาจะดึงออกมาได้เป็นยางแบบนี้เลย เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในระหว่างนี้เราก็แกะส่วนที่ไม่ต้องการออกก่อนได้เลย นะครับ เชื่อ ถ้าเขาแห้งสนิทแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ ตัว ตัวสีจะขาดออกจากตัวโลโก้ ได้นะครับ เพราะว่าโลโก้เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า เทปกาว สาม เอ็ม แปะอยู่ในระหว่าง ตัว body รถกับตัวโลโก้นะครับทำให้มันมีช่องว่างเป็น gap ที่จะแบ่งสีอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรืออะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยกับรถท่านนะครับผม อย่างตัวอย่างคันนี้นะครับ ก็จะเป็น รถยุโรปราคาก็ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ สีส่วนเกินเราก็เอา ผ้ามาเช็ดออกก็ได้นะครับผม หรือเอามือถูๆก็ออกนะครับ พวกนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในก็ใช้เล็บจิก ทีนึงนะครับ ให้ให้สีเขาขาด เมื่อสีเขาขาดแล้วก็ค่อยๆแกะออกมา ครับ เขาก็จะแบ่งสีก็จะขาดแล้วก็แบ่ง ตามร่องข้างในของเขาเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ง่ายไหมครับ อ่าพอดีขาดนิดนึง ถ้าขาดนิดนึงก็ เราเอาพวก อ่า ไม้จิ้มฟันมาแคะออกอีกทีนึงก็ได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ พอเล็บจิกไปทีนึงนะครับ สีพวกนี้ ถามว่าอ้าวถ้าเล็บจิกแรงๆแล้วมันก็หลุด มันก็ไม่ทนสิ ก็ถ้าไม่ได้โดนเล็บจิกหรือของมีคมแรงๆที่กระทำต่อผิวโดยตรงเนี่ยเขายังไงเขาก็ไม่หลุดครับ เพราะว่าเขาจะมีขอบเก็บของเขาอยู่แล้ว นะครับ เหมือนรถกระบะ คันเมื่อกี้นะครับ รถกระบะคันเมื่อกี้เนี่ย พ่นมาแล้วไม่ต่ำกว่าปีครึ่งถึงสองปีนะครับ อายุการใช้งานนานมาก นะครับผม ก็ยังอยู่ทนดีนะครับ พวกสีละอองสีส่วนเกิน ทั่วไปที่เปื้อนนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ เราเอามือถูๆก็ออกนะครับ อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม วิธีการพ่นโลโก้ ด้วยสี Plasti Dip ตกแต่งรถยนต์นะครับ สามารถใช้พ่น โลโก้ได้เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยาก advance กว่านั้นก็สามารถนำมาพ่นล้อก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้การพ่นล้อมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผม ก็ ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ สี Plasti Dip นะครับนำเข้าจากอเมริกาแท้ของแท้นะครับ เรานำเข้ากันมานานแล้วในกลุ่ม Plasti Dip Thailand Pro Dipper นะครับผม มีสินค้าในสต็อกมากมายนะครับ เราสามารถ เลือกดูสีได้จากใน YouTube ก็ได้ครับว่าอยากได้สีไหนแล้วโทรมาบอกเรานะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ